ดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ พวกเราก็อยากจะออกไปเที่ยวกับเขาบ้าง ไปหาอะไรอร่อยๆมาทานกันนะครับ ตามพวกเรามาเลย ลงจาก BTS มา ก็มาเจอขนมที่ถูกใจพวกเรามาก มันกรอบๆนะครับ ทำมาจากแป้ง ดูแล้วน่าทานมาก แวะร้านนี้กันเลยนะครับ ขนมชนิดนี้เขาเรียกว่าขนมเบื้องครับ มีทั้งไส้เค็มและไส้หวาน ไส้หวานจะทำจากฝอยทอง แล้วก็มีมะพร้าวขูด โรยงานิดหน่อย ส่วนที่เห็นอยู่นี่เป็นไส้เค็ม ก็ทำมาจากมะพร้าวขูด แล้วก็ผัดกับเครื่องเกลือหรือว่าเป็นพวกพริกไทยอะไรประมาณนี้แหละครับ เสร็จแล้วก็จะมีครีมใส่ตรงกลางเพื่อที่จะให้มันมีรสชาติหวานนิดหน่อย น่าทานไหมครับ วันนี้พวกเราไปเที่ยวเล่น สนุกสนานและได้กินของอร่อยๆ รู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคงจะได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านกันก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย